บ่พากันไปบุญไปศีลเลยเต็มมึกทึ่งเลยมานี่ คือว่าพากันไปบุญไปศีลมาแล้วอันนี้นะ ผักบงผักบงผักบงมานบ่มานบ่
มันอยู่
ฮะ
มันอยู่
เฮงเฮงบ่มานี่ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปไลน์เด้อ
มาหกโมง
กดแชร์ไปไลน์ โอ้ยขามป้อมพี่น้องมาขามป้อม
ต้มเด้อ
ไม่ยังนี่
ข้าวเด้อต้ม
เกาเหลา ต้มเปื่อย
เปื่อยต้มเปื่อย
ต้มเปื่อยถ้าบ่เปื่อยก็บ่บ่แม่นต้มเปื่อย ผักขมทองแท้ อืมอืมอืมเอาตำตำตำ <laughs> ฮะขายมันมานมันมาน เพชรดิบหมักเพชรดิบพุ่นวะ ทองละสิบบ่ ฮะ ผักบง ผักบงมีวะ ปลาเครื่องปลาคัง ถือว่าคนก็ยังนานแน่นเยอะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ ยังบ่ทันได้ไปบุญ วัน วันพฤหัสมื้อ แห่ปราสาทเพิ่งบ่ โอ้ข้าวก่ำ โลละสามหมื่นห้าประมาณห้าหกห้าสิบบาทนี่ปลาแห้งพี่น้อง
แก้วเขากินแล้วนะ
สัมสิกินครับ ปลาปาก ปลาปากสื่อมันจะสื่อแต่มันก็ไม่ได้ปาก ปลาเนื้ออ่อนปลารสหนูในครบชุดหมักแตง
มันเห็นกำไรหัก ห้าสิบกับสุภาพมากเลยมากกับพวกเป็นเลย
กับปูแดงเอามาแล้วนี่จานได้ไดอันนี้
สั้นละเศร้า
จานละเศร้าพุ่นนะหรือว่าสิบห้าพัน
สิบห้าพันบ่ได้ขายเจ้าหาขายเจ้า
ที่มังกรก็ได้
พอละมื้อหน้าก่อน กรอบพอดีกินแล้วมันน้อยๆใช่ไหม
แม่นจ้ะ
ถ้ามันใหญ่แล้วมันจะ ออกเจ้า
พันหมักแดงด้วยนึงจ้ะ
ฮะ ได้ถั่วต้ม ข้าวโพดต้ม และก็ดอก กระหล่ำหรือดอกขาว <laughs> ชื่อเลยเอาเมื่อหน้าเมื่อหน้าเมื่อหน้า หมักกอก ซับหัว กินแล้วก็มัน กินน้ำหวานมันวะ
ดีกว่า
จานละสิบพันบ่ ฮะ จานเท่าไหร่
ก็บ่ยังป้ายังสองถุงนี่
จานห้าสิบบ่อันนี้นะ ห้าพันบ่ โอ้ จานสามพัน มันแซงพี่น้องเอ้ยจานสามพันบ่ บ่มันบริคันคอบ่
บ่
มันแซง
เออ
โมเมนต์มันเทียน
บ่
ฮะ
บ่แม่นมันเทียนมันแซง
มันแซงเนาะ
บ่เห็นบ่เขาขุดอยู่ในคลิปนั่นน่ะ
บอกเห็นอยู่แล้วก็บ่ติดตาม
อันนี้สูงสุดอยู่พี่ เฮ็ดงานมั่วบ่ได้
อืม น้ำหอมกินแล้วเป็นยาพี่น้อง น้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อน้ำหอมเด้อมาซื้อซอย แซ่บๆเนี่ย
ออนนี่
โอ้ หมักพร้าวหมักพร้าวหมักฮีด
เดี๋ยวหันสิตัดทำไม งัวจักอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
ไปหาลี่ยางสุกมาก
ข้าวหมักพิ้วหมักพร้าวมะพร้าวน้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ หมดมาดุนพี่น้องมาบ่ฮอดเจ้ายังโทรหาศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่งขายอาหารตามสั่งอย่างสั่งกมสามถนนเลขเก้าใกล้ห้างไฮเทค สวรรณเขตพี่น้อง มาเมาแล้วมาเมาแล้วสวนมะพร้าวมาแล้วครับ